ปุ๋ย อุ้ย นี่ เดี๋ยวต้นนี้เปิดใกล้ๆเลยเพราะว่าเป็นต้นที่เราอยากได้มากที่สุดนะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Boei SoGood วันนี้นะคะเราก็มีกล่องสุ่มนะคะ เป็นกล่องสุ่มไม้มงคลนะคะได้สั่งมาในราคา 250 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีค่าส่ง 100 บาทก็รวมกันเป็น350 นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพกล่องก่อน แล้วก็จะบรรจุมาอย่างนี้ เดี๋ยวเตจะเอาน้องออกมาทั้ง 12 ต้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกัน ทีละต้นทีละต้น
Okay.
นี่นะคะเปิดออกมา เราก็จะเห็นหนังสือพิมพ์ นี่นะคะตะแคงนิดนึง โอ้ยมีชื่อให้ด้วย น้องก็จะถูกแพ็คมาแบบนี้นะคะ ทั้ง 12 ต้น นี่คือปุ๋ยนะคะ นี่ถูกเขียนไว้ ปุ๋ยสำหรับใส่น้อง เดี๋ยวเราเอาน้องออกมาก่อนเนาะ นี่นะคะ นอกจากปุ๋ยแล้วก็จะมี ก้อนหินนะคะ แถมมาให้ สำหรับของแถมนะคะ ก็จะมีหินกับปุ๋ย อุ้ย เดี๋ยวเราจะมาเปิดน้องทีละต้นนะคะ เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องก่อน เรามาเปิดไอ้ต้นสูงๆกันก่อน นี่นะคะ ต้นที่เราได้ก็คือต้นแสงเงินแสงทอง นี่นะคะ ถูกแพ็คมาอย่างดี เดี๋ยวเราค่อยๆแกะ นี่นะคะ ต้นที่หนึ่งของเราต้นแสงเงินแสงทอง ใบเขาก็จะมี ใบสีเขียวนะคะ แซมด้วยสีชมพู ก็เป็นเหมือนแสง เนาะ เป็นเส้นๆ ต้นต่อไปเป็นต้นนี้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าต้น เศรษฐีรับเงิน เศรษฐีรับเงินจะเป็นต้นยังไงนะ เรามาลุ้นกันเลยดีกว่า อุ้ยตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นมากเลย มีชื่อบอก <laughs> นี่ก็ต้นสูงเหมือนกันนะคะ นี่นะคะน้องก็จะมีความชุ่มๆอยู่ นี่นะคะ ต้น ที่สองนะคะ ต้นเศรษฐีรับเงิน เดี๋ยวต่อไปเรามาต่อกันที่ต้นที่สามนะคะ ต้นที่เราจะเปิดก็คือเดี๋ยว ต้น สร้อยเงินสร้อยทองนะคะ สร้อยเงินสร้อยทอง จะเป็นต้นยังไง เดี๋ยวค่อยๆแกะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าร้านนี้เขาแพ็คมาค่อนข้างดีนะคะ จากแบบที่เปิดคลิปมาใช่ไหม กล่องก็จะเละๆหน่อยก็เกิดจากการขนส่งนะคะ ก็ไม่ว่ากัน บางทีสั่งของออนไลน์เราก็ต้องทำใจ แต่น้องถูกแพ็คมาอย่างดีนะคะ นี่นะคะสำหรับต้นสร้อยเงินสร้อยทอง ใบเล็กๆน่ารัก วิชอบอ่ะ อันนี้ต้องวางน้องไว้ไหนถึงจะเห็น ไม่เห็น ต่อไปนะคะ สำหรับชิ้นต่อไป คือต้นลายเงิน อุ๊ย สวย อุ๊ย น่ารักมาก นี่ต้นลายเงินของเรา อุ๊ยเหงื่อ นี่นะคะ อุ๊ย น้องน่ารักมากเลยอะ ไปนะคะ ต้นออมเงินแคระ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูน้องก่อน ออมเงินแคระก็จะเป็น ต้นแบบนี้นะคะ อุ๊ย น่ารักมากเลย ต่อไปต้น รวยไม่เลิก เดี๋ยวถ้าคนชอบต้นไม้อะมันจะมีความสุขจริงๆนะ เวลาแบบแกะกล่องเวลาดู นี่นะคะ ต้นรวยไม่เลิก ต้นเล็กๆ ใบน้องก็จะเป็นลายจุดๆหน่อย น่ารัก เดี๋ยว ต้องหาซื้อกระถางใหญ่ ต้องเอาน้องลงกระถางแล้วแหละ ต่อมานะคะ เป็นต้นเศรษฐีนำโชค ที่ชอบไม้มงคลนะ ก็เพราะว่ารู้สึกว่าชื่อเขาอะดี ความหมายเขาดีนะคะ คนชอบเลี้ยงต้นไม้ ถ้าใครไปย้อนดูคลิปก่อนๆนะ ก็จะเห็นไปปลูกกระบองเพชรมั่ง ย้ายกระบองเพชรมั่ง ทำสวนถาดมั่ง เศรษฐีนำโชคนะคะ เศรษฐีนำโชคก็ เป็นต้นแบบ นี้ นี่นะคะต้น นี่คือเศรษฐีนำโชค มาต่อไป ต้นแพรหยก การเปิดกล่องครั้งนี้ก็อาจจะไม่ลุ้นเท่าไหร่ เพราะว่าเรารู้ชื่อต้นไม้หมดแล้ว นี่นะคะ ต้นแพรหยก เราจะเห็นว่าน้องก็ จะคล้ายๆกับต้น แพรเซี่ยงไฮ้นะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าน้องมีดอกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองเลี้ยงดูก่อน มาค่ะ แล้วจะไปกันที่ต้น ช้อนเงินช้อนทอง อันนี้คือต้นที่เราอยากได้มากที่สุด ก็แอบลุ้นเหมือนกันว่าจะได้2ต้นหรือเปล่า ได้ต้นเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยงน้องไว้ที่บ้าน นี่ เดี๋ยวต้นนี้เปิดใกล้ๆเลย เพราะว่าเป็นต้นที่เราอยากได้มากที่สุดนะคะ เรามาลุ้นกัน นี่ช้อนเงินช้อนทอง ช้อนน้องน่ารักไหม ลักษณะของเขานะคะ ก็จะเป็นต้นใบเขาอาจจะคล้ายๆช้อนเห็นไหม เหมือนช้อนกินข้าวเลย น่ารัก อุ้ยน้องไม่ช้ำเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเลี้ยงกันไปนะคะ ต่อไปเป็นต้น เงินไหลมา มีความหมายดี ก็ต้นไม้ที่เราสุ่มมานะคะ ก็จะแบ่งกลับไปให้คุณแม่เลี้ยงช่วยที่บ้านนะคะ เพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน ไหนที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง เพราะว่า แม่เราอะ แม่เตยอะ แทงหวยบ่อย แทงหวยทุกวัน เงินทองก็ควรไหลมาเทมา นี่นะคะ โอ้ แพ็คดีมาก ทุกต้นนะคะ จะใส่หนังสือพิมพ์แล้วก็ พรมด้วยน้ำแบบนี้ทุกต้นนะคะ เพราะว่าอะไร เวลาขนส่งอะ มันหลายวันถูกไหม นี่ต้นเงินไหลมา ต่อไป เอาต้นไหนก่อนดี โป๊ยเซียนแคระเนาะ ต้นโป๊ยเซียนแคระ อุ๊ย กระถางเขาเป็นสี่เหลี่ยมอะ กระถางเขาไม่เหมือนเพื่อน ค่อยๆลุ้น ค่อยๆมีความสุขกับต้นไม้ ไหนที่เรารัก อันไหนที่เราชอบอะ เรามีความสุขหมดแหละ โป๊ยเซียน โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนแคะยั่วๆจ้า นี่นะคะ ต้นโป๊ยเซียน เวียนนี้อะไรหญ้าหรือเปล่า เดี๋ยวเอาหญ้าออกก่อน หญ้าหรือต้นโป๊ยเซียนอะ นี่คือต้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราได้มาทั้งหมด 12 ต้น พอเราหั่นหารแล้วมันก็จะตกอยู่ที่ต้นละประมาณ 20 กว่าบาท ต้นสุดท้ายของวันนี้นะคะ ต้นบันไดเศรษฐี นี่ก็เป็นต้นที่แบบอยากได้เหมือนกัน นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับการเปิดกล่องสุ่มในวันนี้ เดี๋ยวจะขึ้นภาพสไลด์ให้ทุกคนดูนะคะ ก็สรุปเลยแล้วกันสำหรับการสุ่มต้นไม้ 12 ต้นในวันนี้นะคะ เป็นไม้มงคลก็มีความรู้สึกพอใจมากนะคะ เพราะว่าเราได้ต้นไม้มาแต่ละชนิดเนี่ย ไม่ซ้ำกันเลยและที่สำคัญนะคะ นี่ทางร้านก็แถมปุ๋ยมาให้ด้วย แล้วก็มีหิน แพ็กเกจนะคะ ก็ถูกแบบแพ็คมาอย่างดี ก็อาจจะมีบอบช้ำไปบ้างนะคะ อย่างเช่นแบบต้นสูงๆอย่างเงี้ย ใบเขายาวๆก็จะแพ็คยากหน่อย สำหรับต้นแบบเล็กๆอย่างเงี้ยก็โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Here we go.